เดี๋ยวมันจะมีอำเภอมาตรวจนะ
นะครับ เอารายชื่อนะครับแล้วก็ใบอนุญาต เช็คตามนี้เลย นะครับ ตั้งวินนะครับให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ป้ายขาวเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งครับ ป้ายขาวอย่าเพิ่งครับ ไปจอดตรงไอ้มุมนู้นเลยนะครับแยกเลย
ไม่ได้ฟังเหตุผลนะ
นะครับ แล้วก็เปิด ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ
รีบไปทำนะ
ปรับที่โรงพัก ที่โรงพักพรบรถยนต์
ครับปานอย่างนี้น้องน้องโดนข้อหาอะไรครับอย่างนี้
รถประเภทรถก็ต้องเป็นป้ายเหลืองครับป้ายขาวรถส่วนบุคคลไม่มี
ให้ไปปรับที่ไหนครับ
ขนส่งครับขนส่ง เป็นหนังสือเขาเรียกหนังสือแจ้ง ของขนส่ง
ต้องไปที่ขนส่งอย่างเดียว
เวลาขนส่งเจ้าที่ของ
จำง่ายๆวันเดือนปีเกิด
ไม่ได้ไปบอกก็ไม่ได้
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วย ปกครองและก็ทางขนส่งนะก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของการจัดระเบียบ เพราะว่า มันจะต้องอยู่ภายใต้ของระเบียบและข้อกฎหมายนะฮะและโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันเนี่ย ท่านผู้ว่าเน้นย้ำในเรื่องของ ช่วงเทศกาลนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ นะครับเราในฐานะที่ต้องดูแลชีวิตผู้โดยสารด้วยตรงนั้นก็เน้นย้ำนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเรื่องของการเล่นสงกรานต์อะไรกันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าสมมติว่าการขับขี่เนี่ยมันเกิดความประมาทเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดปัญหาในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่าท่านก็เน้นย้ำในเรื่องของให้เราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์กันทุก กลุ่มนะครับส่วนที่สองก็คือว่าเราก็จะมาดูกันหลังจากนี้เพราะว่า ในส่วนของทางขนส่งเองทางปกครองเองทางอะไรเองก็จะมาดูว่าในงานที่เรากำกับดูแลกันเนี่ยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่จะต้องมา รับรู้รับทราบนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการพิจารณาในระดับจังหวัดด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็อันไหนนะครับที่เรามาดูแล้วเนี่ยถ้ามันยังไม่ถูกต้องหรืออย่างไรเนี่ยเราก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่ามันผิดตรงไหนอย่างไรนะครับถ้าอันไหนที่มันเป็นมาตรการที่เราตักเตือนได้เราก็ต้องตักเตือนนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือเน้นย้ำนะครับนอกจากเรื่องความปลอดภัย ในช่วงเทศกาลและก็ช่วงที่เรา บริการประชาชนเนี่ยเราก็เน้นย้ำเรื่องยาเสพติดด้วย นะครับ แล้วก็ช่วยกันเป็นตาสับปะรดเพราะวันนี้ ที่ทางจังหวัดเองโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงเนี่ยห่วงก็คือเรื่องของ คนที่มีสติฟั่นเฟือนนะที่เราจะต้องดูต้องสำรวจเห็นตรงไหนก็ช่วยแจ้งทางตำรวจทางปกครองทางอำเภอนะครับให้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับในส่วนนั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องประชาสัมพันธ์ก็คือทางอำเภอเองท่านนายอำเภอท่านก็ฝากมาเมื่อกี้ เรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนไทยดีเพราะว่าทุกคนเนี่ยเราก็ควรจะมีการสแกนลงทะเบียนไทยดีนะครับเป็นข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ นะฮะที่ วันนั้น